ข่าวที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอาจจะได้กลับไปอยู่บ้านภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทำให้หลายคนมีความกังวลว่าสรุปแล้วคนคนนี้จะไม่ต้องได้รับโทษเลยแม้แต่วันเดียวเหรอ คือไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวหรือ วันนี้ดิฉันก็จะขอมาเรียนให้ท่านทราบว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยังมีคดีติดตัวอยู่เป็นคดีอาญาอีก2คดีค่ะ นั่นก็คือคดีอาญามาตรา 112 และคดีผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ซึ่งทั้งสองคดีนี้ อัยการสูงสุด ได้ทำการสั่งฟ้องแล้วตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 และศาลอาญาก็ได้ออกหมายจับแล้ว แต่เนื่องจากไม่สามารถที่จะแจ้งข้อกล่าวหาได้ เพราะว่านักโทษ เด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นผู้ต้องหาในขณะนั้นเนี่ยหลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศ เอาแล้วถามว่าตอนนี้เขากลับมาอยู่เมืองไทยแล้วทำไมตำรวจไม่ไปแจ้งข้อกล่าวหาสักที คำตอบก็คือว่า อัยการสูงสุดและตำรวจได้ทำหนังสือไปถึงกรมราชทัณฑ์แล้วขอเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหา กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาใน2คดีนี้ แต่กรมราชทัณฑ์ตอบมาว่าตอนนี้เขาป่วยอยู่โรงพยาบาลตำรวจยังให้เข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้ แล้วอัยการสูงสุดกับตำรวจทำยังไง ท่านก็ส่งจดหมายไปเป็นหนังสือขออายัดตัว หนังสืออายัดตัวหมายความว่าอะไรหมายความว่า แจ้งกรมราชทัณฑ์ว่าเนี่ยวันใดคนนี้ต้องกลับไปอยู่บ้านหรือ รับโทษหมดแล้วเนี่ยยังมีอีกคดีหนึ่งนะซึ่งติดตัวอยู่ยังเป็นผู้ต้องหาอีกคดีหนึ่งอ๋อไม่ใช่อีกหนึ่งคดีอีก2คดี จะส่งกลับบ้านไปเฉยๆไม่ได้นะจะต้องแจ้งให้ตำรวจมารับตัวไป ดำเนินกระบวนการตามกฎหมาย นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าณวันใด ที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้รับอนุญาตจากกรมราชทัณฑ์ ให้กลับไปอยู่บ้านได้หรือเขารับโทษในคดีที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยจนครบแล้วครบกำหนดแล้ว วันนั้นที่เขาก้าวขาออกไปจาก เรือนจำหรือจากโรงพยาบาลก็ตาม นั่นหมายความว่าสุขภาพร่างกายเขาก็น่าจะดีขึ้นแล้วถึงได้กลับบ้านได้ใช่ไหมคะไม่ต้องอยู่โรงพยาบาล เขาก็น่าจะสามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะในการที่จะรับทราบข้อกล่าวหาได้การรับทราบข้อกล่าวหา ที่การที่ตำรวจจะไปแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยก็ถามง่ายๆเลย ว่าคุณ มีเรื่องนี้เป็นคดีนี้คุณจะรับหรือคุณจะปฏิเสธ คนทั่วไปถ้าไม่ถึงกับสายยางแล้วพูดไม่ได้หรือเจาะคอมันก็ควรจะ ตอบได้ถูกไหมคะ นะเพราะฉะนั้นณวันใดที่ เขาจะต้องกลับบ้าน ตอนนี้ราชทัณฑ์จะต้องทำ หนังสือประสาน แจ้งล่วงหน้าให้อัยการและตำรวจทราบว่าอ่ะเขาจะกลับบ้านแล้วนะ เชิญมารับตัวไปดำเนินการต่ออีกคดีหนึ่ง นั่นน่ะคือการอายัดตัว เคยเห็นไหมคะเวลาที่มีผู้ต้องหา จะกลับบ้านได้ออกจากคุกแล้วก็มีรถตำรวจมารับไปอีกต่ออีกคดีหนึ่งนั่นน่ะแบบเดียวกันเลย นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรณวันนั้น ที่จะได้กลับบ้าน กรมราชทัณฑ์ถ้าไม่แจ้งตำรวจหรือไม่แจ้งอัยการกรมราชทัณฑ์ก็ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ผิดมาตรา157นะคะ แต่ถ้าหากกรมราชทัณฑ์แจ้งไปที่ตำรวจและอัยการสูงสุด แต่อัยการไม่มา ดำเนินการตำรวจไม่มารับตัวไป แจ้งข้อกล่าวหาสอบสวนอัยการไม่นำตัวส่งศาล ทั้งอัยการตำรวจ ก็ โดน157เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงอยากให้ทราบโดยทั่วกันว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยังมีคดีอยู่และเป็นคดีสำคัญมากด้วย แล้วสิ่งที่ดิฉันหวังว่าจะเกิดขึ้นก็คือทั้งราชทัณฑ์ตำรวจและอัยการสูงสุดจะดำเนินการตามกฎหมาย โดยเร็วที่สุด ที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งเทียนพูดนะ ที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยข้อมูลมาจากไหน มาจากที่ดิฉันได้ทำหนังสือขอข้อมูลไปยังตำรวจและอัยการสูงสุดตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน ปี 2556 และตำรวจบก.ปอท.ได้ตอบจดหมายดิฉันมาแล้ววันที่ 18 ตุลาคม ตามที่ดิฉันได้พูดไปสักครู่นี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้จากตำรวจนะคะนี่คือจดหมายอาจจะกลับมองไม่เห็น ส่วนอัยการสูงสุดไม่ได้ตอบมา จนกระทั่งเดือนธันวาคมดิฉันได้สอบถามไปอีกรอบหนึ่ง ก็ได้ตอบมาแล้วเมื่อวันที่ 18 มกราคม ที่ผ่านมา อัยการสูงสุดได้มีหนังสือ ประทับตาครุฑข้างในมาเลยเดี๋ยวดิฉันจะโพสต์ไว้ใน Facebook นะคะข้อมูลทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็มีหลักฐานมีที่มาที่ไปทุกอย่างก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันติดตามเรื่องนี้แล้วก็ทำใจให้สบายๆว่า เราต้องมีความเชื่อมั่น ใน กระบวนการยุติธรรม ขอบคุณค่ะ